หลังจากที่คุณทักษิณชินวัตรครับอดีตนายกรัฐมนตรีกลับมาในประเทศไทยซึ่งปัจจุบันเนี่ยสถานภาพของท่านก็คือผู้ต้องขังเด็ดขาดชั้นดีนะครับ และณขณะนี้เนี่ยอยู่ในการควบคุมของกรมราชทัณฑ์โดยเรือนจำพิเศษกรุงเทพครับ ซึ่งระหว่างที่นอนพักรักษาตัวภายในเรือนจำชั้น 14 อาคารภูมิพลราชานุสรณ์ 88 พรรษาโรงพยาบาลตำรวจ ซึ่งณปัจจุบันเนี่ยมีโซเชียลมีเดียถ่ายภาพการเคลื่อนย้ายคุณทักษิณชินวัตรออกมานะครับ โดยคุณทักษิณเนี่ยอยู่ในชุดคนไข้สีฟ้าสวมหน้ากากอนามัยนอนอยู่บนเตียงเข็นรถของผู้ป่วย และก็ยังมีบุคคลอีก2รายยืนขนาบข้าง ของเตียงผู้ป่วยลักษณะคล้ายบุตรสาวทั้ง2คน โดยมีการเปิดเผยนะครับจากรักษาราชการแทนอธิบดีกรมราชทัณฑ์บอกว่าได้รับรายงานจากผบ.เรือนจำพิเศษกรุงเทพว่าเมื่อช่วงเช้าเนี่ยทีมแพทย์ที่ทำการรักษาดำเนินการประเมินสุขภาพของคุณทักษิณล่าสุดเนี่ยได้นำตัวคุณทักษิณเนี่ยไปทำการ CT สแกนครับแล้วก็ทำการ MRI และดำเนินการเสร็จเนี่ยในเวลา 11 โมงครับและขณะนี้เนี่ยอาการปลอดภัยครับกลับไปนอนพักฟื้นที่ห้องผู้ป่วยเดิม ซึ่งการรักษาเนี่ยเป็นไปตามกระบวนการนะครับไม่สามารถเปิดเผยได้เพราะว่าอยู่ในหลักการคุ้มครองสิทธิของผู้ป่วยและจรรยาบรรณของแพทย์ ซึ่งการเข้าไปรักษาอยู่ณขณะนี้เกินกว่า 60 วันแล้วครับ ซึ่งหากเป็นเช่นนั้นเนี่ยทีมแพทย์ที่รักษาเนี่ยต้องส่งความเห็นและการวินิจฉัยเนี่ยเสนอต่อผู้บัญชาการเรือนจำพิเศษกรุงเทพเพื่อขอความเห็นชอบจากอธิบดีกรมราชทัณฑ์จากนั้นเนี่ยทางอธิบดีกรมราชทัณฑ์จะพิจารณาความเห็นดังกล่าวของแพทย์นะครับและนำไปเสนอต่อปลัดกระทรวงยุติธรรมอีกทีหนึ่งเป็นลำดับขั้น เพื่อให้รับทราบถึงกระบวนการรักษาของผู้ต้องขังเนี่ย ส่วนถ้าหากว่าอยู่เกิน120วันเนี่ยก็จะต้องมีการเสนอไปยังรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมครับ